ทุกคนวันนี้มาพอกับเส,ส,เสียงฟวาเสีนงแคือเก่าแต่สาวสาวพี่น้องวันนี้มาพาทุกคนมาเกี่ยวเข่าเนาะเกี่ยวเขาลืมเกี่ยวเขาเลยเดย้สาวสาวโหลดเข่าหน้ากระซุกเต็มทงเลยลทุกคนมาเกี่ยวเขาน้ำกันหนอนี้เกี่ยวกันเลย บรรยากาศแต่สาวพี่น้องมาเกี่ยวเขานำกันเริ่มเกี่ยวมานี้เข้าก็เริ่มสุกนะไปตีไปตีเริ่มเกี่ยวสองไอ้น้อง

เงินข้าเกี่ยวให้ตัวนี้วะลืมเลยเต้เกี่ยวมาติพุนเต้โอ้โอน้ำยังลายอยูย่แต่แห่งตัวนี้ เริ่มเริ่มหลังจากเกี่ยวมาแต่เสาก็ได้แต่ให้เดียวนี่พี่เนาะเมื่อยเมื่อยเกี่ยวมาสองคนเมื่อแห้งและหิวเข่าพร้อเนี่ย นั่กันยังไงเอา,ากินข่าวก่อนพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดเซขอขอบใจเ c ซี FC ทุกคน